ทีมงานหมอปลามือปราบสัมภเวสีนะคะพร้อมกับสื่อมวลชนรวมถึงฝ่ายที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของพระและสำนักพุทธศาสนาไปตรวจสอบในพื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาหลังจากมีชาวบ้านให้ข้อมูลนะคะว่ามีกลุ่มบุคคลแต่งกายคล้ายพระยังไม่แน่ชัดนะคะว่าเป็นพระจริงไหมไปตั้งเต็นท์อยู่กันภายในป่าตอนเช้าออกบิณฑบาตแต่ตอนกลับเข้าไปไม่เข้าวัดค่ะเข้าไปนอนในเต็นท์ที่อยู่ในป่าเฉยเลย
วัดท่านเหลาเก็บไว้จ้ะ
มีใบสุทธิไหม ถามว่ามีใบสุทธิไหม
อยู่ที่วัดจ้ะ
แล้วทำไมไม่พกอ่ะมาทำอะไรตอนนี้มาทำอะไร
เอาหลวงพี่ธุดงค์ผ่านมาเพิ่งมาถึงก็เลยซักผ้าตากไว้จ้ะ
ผ่านมานานยัง
เอ้าเจอจริงๆด้วยค่ะคุณผู้ชม
เพิ่งมาวัน
ตามที่ชาวบ้านแจ้งมาเลยมีกลุ่มบุคคลแต่งกาย
ใช่นะ ทำไมไม่มีใบสุทธิอ่ะนี่มาทำอะไร
ห่มผ้าเหลืองคล้ายกับพระสงฆ์แต่ไม่ได้จำอยู่ที่วัดนะคะมาอาศัยกางเต็นท์อยู่ภายในป่าในพื้นที่อำเภอบางปะอินจังหวัดพระนครศรีอยุธยาที่ชาวบ้านเขาแจ้งเหตุไปเกรงว่าจะเป็นพระปลอมมาหลอกลวงชาวบ้านหลอกรับปัจจัยหลอกรับของบิณฑบาตทางหมอปลาสื่อมวลชนทนายไพศาลตำรวจสภ.บางปะอินก็เลยไปตรวจสอบดูแล้วก็เจอตามที่รับแจ้งจริงๆค่ะเจอกลุ่มบุคคลรวมทั้งหมดเนี่ย8คนด้วยกันนะคะแต่งกายคล้ายกับพระสงฆ์ต้องไปตรวจสอบนะคะว่าแต่ละคนเป็นพระจริงไหมตั้งเต็นท์ผ้าใบปักกดประมาณ
มีใบสุทธิไหม ถามว่ามีใบสุทธิไหม แล้วทำไมไม่พกอ่ะ มาทำอะไรตอนนี้มาทำอะไร
6-7 เต็นท์อยู่ตรงบริเวณนั้น บางรูปก็ให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบแต่โดยดีแต่ว่าบางรูปพยายามจะวิ่งหลบหนีด้วยนะคะแต่ว่าสามารถตามจับมาได้ทั้งหมดใช้เวลา2ชั่วโมงค่ะในการเคลียร์พื้นที่แล้วก็ตรวจสอบภายในเต็นท์ ที่ปักกดอยู่อาศัยกันไม่เจอสิ่งของผิดกฎหมายนะคะแต่ว่าไปเจอสมุดโน้ตเจอปฏิทิน แล้วก็ขวดน้ำที่ข้างในเนี่ยมีน้ำคล้ายๆกับปัสสาวะอยู่ภายในนั้น ไอตัวที่ไปตรวจสอบดูเนี่ยเป็นปฏิทินค่ะระบุเอาไว้เลยว่าในแต่ละวันน่ะออกไปบิณฑบาตที่ไหนอย่างไรแล้วจดเอาไว้เลยนะคะอย่างเช่นไปเตาปูนโชคชัย4อนุสาวรีย์เหมือนจุดนี้ไปมาแล้วจะได้ไปโซนอื่นแบบนี้เป็นต้นนอกจากระบุสถานที่ไม่พอเจอสมุดโน้ตที่ระบุด้วยนะคะว่ายอดบริจาค ที่ได้รับจากชาวบ้านยอดปัจจัยในการบิณฑบาตในแต่ละครั้งในแต่ละวันน่ะได้เท่าไหร่อย่างไรบ้าง
มีการทำบัญชีด้วย
ใช่มีการทำบัญชีเรียบร้อยแล้วก็ระบุ location นะคะว่าไปที่ไหนอย่างไรบ้างพระรูปหนึ่งที่ถูกตรวจสอบพระบรรเลงประภาโสอายุ38ปี เจ้าตัวบอกนะคะว่าคือมีใบสุทธินะแต่ว่าขอไม่ไปจำวัดก็แล้วกันแต่ว่ามีใบสุทธิชัดเจนเพราะว่าพอไปจำวัดแล้วเนี่ยก็ไม่รู้ว่าวัดที่ตัวเองจะไปจำเนี่ยเขาจะต้อนรับไหมอะไรไหมองค์นี้มีใบสุทธิไม่เท่าไหร่อีกรูปนึงค่ะหลวงพี่ที่เราตรวจสอบดูรูปนี้ไม่มีใบสุทธิพระพรหมพิสิทธิ์แสงป้องอายุ 25 ปีไม่มีใบสุทธิแต่ยืนยันนะคะว่าการที่อาตมาไม่มีใบสุทธิน่ะ ไม่ได้หมายความว่าไม่ใช่พระจริงๆนะคะเขาพูดนะเขา
อ้าว เออ
บอกว่าเขาบวชจริงๆมีพระผู้อุปัชฌาย์ชัดเจนเป็นเจ้าอาวาสวัดศรีหนองหินอยู่ในจังหวัดเลยยืนยันว่าเป็นพระจริงๆแล้วที่มาตั้งเต็นท์ตั้งกรดอยู่ตรงนี้ไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดไม่ได้มั่วสุมไม่ได้เป็นแก๊งพระสร้างความเดือดร้อนแต่อย่างใดก็ใช้กิจวัตรของสงฆ์ตามปกติแต่แค่ไม่ได้อยู่ที่วัดเท่านั้นเองเอาละแบบนี้มันได้ไหมเราก็งงเหมือนกันนะคะ
ก็บอกว่าบวชจริงแต่ไม่มีหลักฐานอะไรเลยเนี่ยแล้วมันตั้งกลุ่มตั้งเต็นท์กันแบบนี้
เดี๋ยวฟังคำยืนยันจากหลวงพี่นิดนึงค่ะ
ไปดู
มาจากที่จังหวัดเลยจ้ะ
ท่านมีนามว่าอะไรครับ
หลวงพี่พรหมพิสิทธิ์
ฉายา
ก็มีแต่นามสกุลจ้ะ
มาจาก
มันก็แล้วแต่ว่ามันก็เหมือนกับบัตรประชาชนแต่ว่ามันเอามาพกเหมือนบัตรประชาชนไม่ได้จ้ะใบสุทธิ
ส่วนตัวหลวงพี่มีใบสุทธิไหม
ส่วนตัวก็มีอยู่แต่พกไม่ได้จ้ะเพราะว่า
ก็คือตอนนี้ก็คือไม่มี
พระครูยึดไว้จ้ะตอนนี้ไม่มีอะไรเขาแนะนำว่าเคยมีพระธุดงค์เข้ามาพักอยู่ก็ลองมาขออาศัยอยู่ดู ถ้าหลวงพี่เป็นพระจริงหลวงพี่ ไม่ได้โกหกญาติโยมก็บอกงี้ ก็ไม่เราจะดูดบุหรี่ธรรมดาก็มีอยู่ นานๆแต่มีโยมเอามาถวายให้ทำบุญให้
สามารถตรวจสอบได้
แล้วแต่ญาติโยมเขาจะให้หรือไม่ให้แล้วแต่เขา
ก็ไม่แน่ใจนะคะพระรูปนี้บอกว่า <laughs> ไม่ได้มีใบสุทธิแต่ไม่ได้แปลว่าอาตมาไม่ใช่พระนะแล้วก็ระบุด้วยว่าพระที่เป็นพระอุปัชฌาย์ให้นะคือพระครูสิทธิสารคุณเจ้าอาวาสวัดศรีหนองหินจังหวัดเลย
เออ ฮะ
ทีมข่าวตรวจสอบค่ะพระครูสิทธิสารคุณที่ถูกระบุว่าเป็นพระอุปัชฌาย์น่ะท่านเป็นเจ้าอาวาสวัดศรีหนองหินจริงๆในจังหวัดเลยจริงค่ะแต่ท่านมรณภาพไปตั้งแต่ปี 2499
เดี๋ยวนะ 2499
ใช่ตามรายงานข่าวระบุแบบนั้นว่า 2499
โอ้โห แล้วหลวงน้ององค์เนี้ยรูปเนี้ยจะอายุเท่าไหร่กันเนี่ยแกบวชตั้งแต่ปี 2499 เลยเหรอ
ก็ระบุไม่ได้ไงคะเพราะไม่มีใบสุทธิไง
<laughs> นะฮะไปดูอีกรูปหนึ่งคุณผู้ชมครับพระสุขสมบูรณ์ ถ้าดูตามคลิปเนี่ยพระสุขสมบูรณ์คือพระรูปที่กำลังวิ่งหนีจีวรปลิวเนี่ยนะฮะขอดูตอนที่กำลังวิ่งหน่อยที่เขาถูกไล่จับเนี่ยถามว่าหลวงพี่หนีทำไมเนี่ย พระสุขสมบูรณ์บอกไม่ได้มีความผิดอะไรเป็นพระจริงๆมีใบสุทธิชัดเจนนี่เอามาให้เราดูด้วยเอาแล้วหลวงพี่หนีทำไม
ค่ะ
ตกใจ ไม่รู้ว่าเจ้าหน้าที่จะมาจับเนื่องจากอะไรตกใจวิ่งหนีไว้ก่อนนี่ฮะนี่คือพระอีกรูปหนึ่งที่ยืนยันกับอมรินทร์ทีวีนะมีหลักฐานชัดแต่วิ่งหนีฮะ
ใช่ค่ะส่วนหมอปลาจิรพันธ์เพชรขาวบอกนะคะว่าคือชาวบ้านเนี่ยเขาร้องเรียนมาว่าอยากจะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยมาสอดส่องดูแลให้เด็ดขาดหน่อยเพราะว่าประชาชนเขาเกรงว่าจะเอาผ้าเหลืองมาแอบอ้างในการหากินหมอปลาก็เลยพาทีมพาผู้สื่อข่าวลงพื้นที่มาตรวจสอบดูแต่เรื่องนี้พอหมอปลาตรวจสอบลงพื้นที่อะไรไปพร้อมกับสื่อมวลชนแล้วสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดอยุธยาเนี่ยเขาก็ตามต่อนะคะคุณผู้ชมบอกว่าเบื้องต้นเนี่ยอาจจะไม่ได้เข้าข่ายถึงขั้นว่าอาบัติปาราชิกแต่ว่าเป็นการกระทำเข้าข่ายโลกวัชชะหรือว่าโลกสังคมติเตียนส่วนพระบางรูปที่อ้างว่ามีใบสุทธิแต่ไม่ยอมจำวัดหรือบางรูปไม่มีใบสุทธิเลยทางสำนักพุทธบอกนะคะว่าต้องไปตรวจสอบอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งก่อนเพราะว่าคำพูดของแต่ละคนเนี่ยเหมือนให้การไม่ค่อยสอดคล้องตรงกันเท่าไหร่เดี๋ยวหลังจากนี้ก็พาไปพบกับเจ้าคณะตำบลคลองจิกที่วัดธรรมนาวาเพื่อเรียนข้อเท็จจริงให้ทราบว่าไปเจอเหตุการณ์แบบนี้ทางท่านเจ้าคณะตำบลก็ให้ข้อมูลเช่นเดียวกันนะคะบอกว่า8รูป8คนทั้งหมดที่ถูกคุมตัวมาเนี่ยพฤติกรรมแบบนี้มันไม่ถูกต้อง
ครับ
อาตมาจะให้สึกกลุ่มบุคคลทั้งหมดให้พ้นจากสภาพการเป็นพระเอาให้แล้วเสร็จจะได้ไม่ต้องใช้ผ้าเหลืองมาทำแบบนี้อีกค่ะ
อืม
อย่าลืมกดติดตามช่องอมรินทีวีและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันนะคะ เราไม่อยากให้คุณพลาดข่าวสารและรายการดีๆ กดตรงนี้ได้เลยค่ะ